ไปแล้ว หนึ่ง เหลืออีก สอง นะครับ กับเจ้า Ford Ranger ที่ได้มาล็อตนี้นะครับ สาม คันนะ เป็นรถที่ขายในราคาเดียวกันนะครับ ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม นะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ โอ้โห ใหม่พอไหมนะครับ warranty ศูนย์นะครับ เหลือยาวด้วยนะ เพราะว่าเขารับประกันถึง ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้ว สอง คันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นด้วยนะครับ มาถึงสเกิร์ตนะครับ คันนี้ได้เป็นตัววิกเตอร์มานะครับ ก็โหดโหดหล่อๆตามสไตล์เขานะครับ ล้อแม็กเบิกใหม่นะ เป็นล้อเขากวางขอบ ยี่สิบ นะครับ บันไดเหล็กเปลี่ยนให้ใหม่ของพี่แรดเช่นกันนะครับโหสภาพน้องๆป้ายแดงแหละใหม่มากนะครับ เดิมๆเป็นเบาะผ้าเราก็มีการเปลี่ยนนะครับ เป็นเบาะหนังเดินด้ายส้มปัก Wildtrak ให้แบบนี้นะครับอา roll bar นะครับ แล้วก็ราวหลังคาใส่ให้แบบครบชุดด้วยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นงานเหล็กสวยๆนะครับ พร้อมหูลากแล้วก็มีไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เวลาถอยจอดจะได้เพิ่มความสว่างนี่แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ใหม่กริบกริบนะครับ แบบนี้เลยน้องๆป้ายแดงจริงๆนะ คันนี้จริงๆจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างนิดนึงคือชุดแต่งด้านหน้านะครับ เลือกใช้เป็นของค่าย Y มา ดับเบิลยู ไอ แอล ดี นะครับ ก็นี่ roll bar เป็นของ Outlander นะครับ สี่คูณสี่ Off Road นะครับ ภายในจะเหมือนกันนะครับ นี่จอกลางใหญ่มากเห็นไหมที่สำคัญได้รถนะครับที่มี warranty ศูนย์เหลือด้วยนะ ห้า ปีแสนห้าเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมก่อนได้นะ มาทดลองขับนะครับมาพูดคุยกันก่อนได้นะแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน